นี่เป็นเครื่องปั่นไฟดีเซลนะครับจากร้าน Pattaya hardware นะครับตัวนี้เป็นเครื่องปั่นไฟดีเซลขนาด ห้าพัน วัตต์กุญแจสตาร์ทนะฮะพอดีจะลองเครื่องให้ลูกค้า ก็เลยจะลองว่าประสิทธิภาพของเครื่องเป็นยังไงนะครับผม ครับก่อนอื่นนะครับจะมีสวิตช์ตรงจุดนี้นะครับมี stop กับ run ให้โยกไปที่ run นะครับผมแล้วก็ติดเครื่องเบรกเกอร์นะครับตัวนี้พอเรายกเบรกเกอร์ขึ้น กระแสไฟทำงาน นะครับ แต่ถ้าเรายกเอาเบรกเกอร์ลงนะครับกระแสไฟก็ดับลงนะครับแต่เครื่องยังติดอยู่นะครับ ตัวนี้ประหยัดน้ำมันมากเลยนะครับผมประมาณโดยเฉลี่ยเนี่ยก็อยู่ที่อ่าหนึ่งหนึ่งชั่วโมงเนี่ย หนึ่งอ่าหนึ่งหนึ่งลิตรเนี่ยใช้ได้ประมาณสัก สองถึงสาม ชั่วโมงได้เลยนะครับซึ่งถ้าเปรียบเทียบกับเบนซินแล้วเนี่ยเบนซินนี่จะกินน้ำมันมากกว่ามากนะครับผม ครับ ขอบคุณมากครับผม